สำหรับในปัญหานี้นะครับก็เป็นปัญหาอากาศรบในพื้นที่สิบุกซ่าแต่มีการาปฏิบัติหลายหน่วยมีการแทรกซึมด้วยเรือพายหน่งพวกแล้วก็อีกหน่วยหนึ่งก็จะเคลื่อที่ด้วยอากาศยานสืบร้อยแล้วทั้งสองหน่วยจะดำเนินการในเรื่องของการปั้นจบหน่วย เรียบร้อยแล้วจะมี1ห,หน่วยที่จะต้องมีการกระโดดร่มลงนะซึ่งเป็นหน่วยที่มาสมุนตบท้ากำลังในการเข้าตีในพื้นที่ศิลยาแต่ในวันนี้จะมี2หน่วยที่ปฏิบัติภารกิจรองรับสำหรับหน่วยที่จะส่องอา,ากาศ1ห,หน่วยจะเคลื่อนที่เข้าหาพื้นที่รวมพลเอาไว้สำหรับ ในวัพวนพรุ่งนี้เมื่อนักกระโดดร่มลงมาแล้วจะเข้าพื้นที่รวมพลตรงไหนอีกหนึ่งหน่วยจะเป็นหน่วยแพดเฟเดอร์ซึ่งจะไปลาดตะเวนหาพื้นที่สนามส่งลงตำบลดอกโซนเพื่อไปคุ้มครองสนามกระโดดร่มแล้วก็จัดเตรียมทำเครื่องหมายสนามกระโดดร่มให้เรียบร้อย 9โมงก็จะมีหน่วยตรวจอากาศมาจากกบิลาเรียง25จะส่งหน่วยพลล่มลงโดยหน่วยที่อยู่ภาคพ,พื้นก็จะปฏิบัติตามทั้งสองภารกิจก็คือช่วยเหลือนัระโดดร่มนลงมาแล้วอีกหนึ่งหน่วยก็คือเข้าหาที่ลมพลนโดยที่จะได้รวมพลโดยไม่เกิดการขับขัง้งหลังจะากนั้นแล้วทั้งสองหน่วยที่มาตรงทบกับกาเรียบร้อยแล้วก็จะดาเนินการปรับแผนรับคาสั่ง ในการวางแผนการเข้าตีข้าศึกในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างต่อไปหลังจากที่เข้าตีในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเคลื่อนที่นำจุดปกคั์พิเทศษที่จิดได้นำไปส่งคืนให้กับหน่วยเลือต่อไป โคดโค้นแล้วก็มายเลขสองหมายเสี minutes, ่สวนแค้ถ้าเกิดสถญญา้าไม่โค้ดก็จะได้ลงมา เรียบร้อย

ถึงที่ถนน,นแล้วก็ใจถนนแล้วเลิกนักไฟฟ้ามันจบใช่ไหมเจ็ดชุด ถือว่าเรียกน้องได้แล้วเพราะว่าเป็นเลือดจุโจมและวถือว่าคุณสําเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณแบกมาเนี่ยมันต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งในรังเดี๋ยวจะให้หัวหน้าหมวดเขาไขออกมาว่ามันคืออะไรนั่นคือสิ่งที่คุณรอคอยมาสามเดือนตั้งแต่ปีแรงเยออแล้วก็แหงเยออ ที่พวกเราแบกกันมาโดยที่บางคนก็อาจจะเสียเทะาบางคนก็อาจจะเสียเท่าน้อยหน่อยก็แล้วแต่นั่นคือเป็นการดึงตัวตนของคุณออกมาช่วงวันสุดท้ายแล้วเวลาสุดท้ายเพราะฉะนั้นเอาให้สมใจก็คือเดี๋ยวจะให้กุญแจเปิดไขปริศนาที่คุณแบกหามมา มันคืออะไรทราบน้องทุจคนโอเคยินนี้ด้วยไอ้น้องทุกคน เสือคาบดาบซึ่งจะเอาไว้ประดับหน้าอกเบื้องขวาของท่านเพราะในวันพรุ่งนี้จะมีการกระทําพิธีประดับหัวเสือจากผู้วิชาครูอาจารย์อย่างสมเกียรติเพราะถือว่าท่านได้ผ่านจากหลักสูตรการรบประยุจมของสูกัทหาราบอย่างแท้จริง ভি <mimics>